มันก็สวยกันคนละแบบเนาะ เวทีทรัสกับเวทีนั่งร้านนะครับผมนะ นั่งร้านมันจะได้ จุดติดตั้งไฟ เยอะกว่าทรัสนะครับ เราจะเล่นไฟ จุดไหนเนี่ยมันก็มีจุดติดตั้งที่ ง่ายและก็เยอะกว่านะครับผมค่ะ อันนี้เวที เวทีพร้อมฟลอร์รำวงนะครับ จาก Star Group นะครับเสียอีฟนะครับอำเภอประโคนชัยครับผมเจ้าของหนัง Star Group Cinema นะครับผมใช้บริการเป็นปีที่สองแล้วนะครับที่มาที่นี่นะครับ ปีที่แล้วแกลงแต่เวทีให้นะครับไฟก็จะเป็นของ ปีที่แล้วไฟเป็นของแมนบุรีรัมย์ครับผมปีนี้ระบบเวที ฟลอร์ ไฟแสงสีนะครับก็จะเป็นของเสียอีฟทั้งหมดเลยนะครับ Star Group Star Group Sound and Light ทั้งหมดเลยนะฮะ อืม ปีนี้แก แกบอกว่าเคลียร์งานเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะฮะก็จะอยู่ อยู่ที่งานนี้แหละเออก็ดีใจนะครับที่แกมีเวลามาอยู่กับ ที่งานของผมนะ ปีที่สองนะครับที่ได้ร่วมงานกันนะครับ ตู้เบียดข้างละสิบครับผมเสียงกลางข้างละแปดนะครับ เรียบร้อย ลงมือเองเลย ระดับเท่าแก่นะนี่ลงมือเองนะครับผม ทีมงานแกเยอะครับปกติแกจะรับแต่งานไฟนะครับช่วงเทศกาลหน้าหน้าเทศกาลแบบนี้แกจะรับแต่งานไฟไฟประดับนะครับลง รู้สึกว่าปีนี้ลอยช่วงลอยกระทงนี้แกลงประมาณ อ่าเจ็ดแปดจุดนะครับ งานไฟประดับ ทีมงานแกเยอะนะครับงานเยอะทีมงานก็เลยอยู่ได้ครับทีมงานมีงานประจำ มีงานมีงานให้ทีมงานทำประจำทีมงานเขาก็อยู่ด้วยกันได้นะครับ ตอนนี้เขาก็เริ่มปล่อย กระแสไฟนะครับไฟประดับไปแล้วนะครับ ปีนี้อาจจะ จางๆนิดนึงก็ไม่เป็นไรครับผมนะเนื่องจากผมไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาจัดแจง ตรงนี้ทั้งหมดครับ มีแค่ เวลาวันสองวันครับปีที่แล้วผมสละเวลาไปประมาณครึ่งเดือน แต่ปีนี้ไม่ได้สละเวลาเลย <laughs> จนหลวงพ่อท่านบ่นนะครับ ไม่มีเวลาให้ ไม่มีเวลามาช่วยนะครับ ตอนนี้เจ้าของแบรนด์มาแล้วครับ เจ้าของแบรนด์ วี เอ ครับผม Vision เอ้ยไม่ใช่เจ้าของแบรนด์ดิตัวแทนจำหน่าย ตัวแทนจำหน่าย วี เอ Vision Audio มาแล้วครับผมดิ่งตรงมาจากกรุงเทพกทมนะฮะ
ไหนขายดีอยู่
ไป ผมผมผมบอกไงว่าตู้ตู้คู่มันข้อเสียแต่ไม่รู้อะข้อเสียแกคิดว่าข้อเสีย
เอ๊ะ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 ก็เสียอะไร
ข้อเสียของตู้อ่ะมันมันเขาเรียกอะไรนะเหมือนแกแกคิดว่าไอ้หน้าหน้าเปิดตรงๆอ่ะมันแบบนึงแกก็เลย ทำไอ้ตัวคู่นี่มา
อะไร
อ่า มาเจ้าของแบรนด์มาจากกรุงเทพเลยใช่ไหมนี่
สวัสดีครับ
เฮ้ยเจ้าของแบรนด์ไม่ใช่ตัวแทน
ตัวแทนครับตัวแทน
ตัวแทน
ตัวแทน
แบรนด์เดี๋ยวเดี๋ยวมีมีหลายคนเขาส่งเขาคิดว่าเป็นเจ้าของแบรนด์แล้วนะตอนนี้
มาจากกทมครับ <laughs> ดูเสื้อดิ
ไม่ใช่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 ตัวแทนตัวแทน ตัวแทน วี เอ ครับผมลุงเจียงสาว วันนี้เอา system ของตัวเองมาลงเสียงกลาง
เอาเสียงกลางมาลงช่วยข้างหนึ่งครับ
ของของของ
ที่เหลือ ที่เหลือของ
โบตันข้างหนึ่ง
โมตัน ยกเซต
อ่า ของเราก็ลงอ่าแค่เสียงกลาง
เสียงกลางแปดใบครับมาช่วยเสียงกลางแปดใบ
ตัวนี้ใบเท่าไหร่
ตัวนี้ใบละราคาเหรอ
อืม
ราคาใบละหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยครับ
หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย
ใช่
รุ่นไหนตัวนี้
ตัวนี้เป็นรุ่น บี สิบสอง ครับ
บี สิบสอง
บี สิบสอง
ตัวท็อปเลยป่ะ
เป็นเป็น top ของใบเดียวอ่ะเอ้ยเป็นดอกของดอกเดียวดอกกลางดอกเดียวใช่เอ้ยจะมีจะมีดอกดอกดอกคู่ที่เป็นดอกคู่ดอกกลางคู่
เป็น เป็นท็อปของดอกเดียว อ่า
อีกนิดนึง
อ่า
อ่าดอกกลางคู่แหลมสองไดแต่ตู้ยาวๆนั้นจะ
สามอัน อีกอีกอีกสามเกรด
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย
หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย
ชื่อรุ่นสามหนึ่งสองดี
สามหนึ่งสองดี
สามหนึ่งสอง
ตัวนั้นดิดครับตัวนั้นอ่ะ
เด็ดเด็ด
อ๋อ
ตัวนั้นนี่คืองานคอนเสิร์ตนี่โอ้โหงานแบบ
เด็ดด้วย เด็ดเด็ดราคาด้วยหมื่นห้าเก้าร้อย
นี่สบายสบายเลย
ถ้างั้นลุงลุงต้องลุงต้องขายตัวนี้ให้โบตันแล้วลุงไปซื้อตัวนั้น
ราคาดีด้วย แล้วก็ซื้อเอามาใหม่อีกเหรอ
อ่าลุงต้องไปซื้อตัวนั้นมาอีกสักสิบสองคูณสิบสอง
เอาเอามาให้ให้ลูกค้าไปดูที่นี่
ไว้ไว้เช่าไงไว้เช่าไว้เช่าไว้โชว์เสียงเอ้ย
อ่าไว้ปล่อยให้เช่าใช่ไหม
เหมือนถ้าผมออกงานเฮ้ยโบตัน โบตัน
ครับผม
ถ้าลุงซื้อไอ้ตัวตัวสะอะไรนะตัวสามหนึ่ง
สามหนึ่งสองดี
สามหนึ่งสองดีมาเอ้ยแบบว่าเอ้ย
บีสิบบีสิบสองก็จะอยู่บ้านผม
เออเอ้ยไม่เออเองเอาไปปุ๊บแล้วบอกเฮ้ยโบตัน
โอ้ย
ไม่ไม่ต้องเอาของเองออกเอาของลุงมาออกเช่ามาออกดีกว่าอย่างเงี้ยนะ
สามหนึ่งสองนี่คือคอนเสิร์ตอย่างเดียวเลยนะ
เอา
เออ
อันนี้ไม่
คอนเสิร์ตก็ได้อะไรก็ได้ได้
คอนเสิร์ตก็ได้แต่
อ่า
ทุกอย่าง
อ่า
เออ
มันใหญ่เนาะ
ตั้งให้พระพูดก็ได้
มันใหญ่
ไม่ก็คือถ้าเรามีของเราก็ได้โชว์ของไง
ใช่
ครับ
เราก็ได้โชว์เสียงไง แต่ถ้าเราไม่มีของเนี่ยเราก็ไม่รู้จะโชว์เสียงยังไงอะ
อันนี้ อันนี้เชียร์แล้ว เชียร์หมดตังค์แล้วใบละหมื่นหมื่นหกอาตีใบละหมื่นหก
เอา
เออ
สิบใบแสนหก
เออ
เออ
เอาแล้วว้าวุ่นอีกแล้วทีนี้
สามสามแสนสองเลย
มันสิบใบไม่ได้สิบใบไม่ได้
เออ
สามแสนสองเลยสองข้าง
เออ สองข้างอีกเออสามแสนกว่า
สามแสนสอง
ค่าละแปดอ่ะ
คาราแปดก็สามแสนกว่า
เออ
แค่นั้นเอง
power อีกอ่ะ เพราะมันต้องใช้ power เพิ่มอีกดิ
cover ก็ไม่ยาก
โอ้เบ็ดเสร็จอีกสี่แสนอีกตายแล้วงานเข้าแล้ว
ไม่เราเป็นตัวแทนเราก็ต้องมีของไง
รับรับเหมางานเดียวก็ได้แล้วสี่แสนอ่ะ
โอ้ยใจเย็น
ปลาะแล้วปลาะแล้ว
รออีกแล้ว
ถ้าเราจะซื้อเราก็ซื้ออันนี้มือสองดิ
ใช่
เนาะ
มือสองครับตีมือสองครับผมตีมือสอง
<laughs>
ยังไม่เคยออกงานครับ ออก demo สองงานมั้งออก demo สองงานใช่ไหม
ฝากด้วยครับฝากด้วย
อันนี้ก็ออกงานจริงแล้วไงนี่งานจริงแล้วนี่งาน
ออกงานจริงครับ
นี่นี่
จริงครับ
นี่ครั้งแรกเลยนะครั้งแรกที่ในตรงเนี้ยที่ที่เราตั้งกัน
อืม
ใช่
ข้างละแปดใช่
อืม
ปกติเราตั้งแค่เต็มที่ข้างละสี่
เก้าสี่ครับ
อืมอันนี้คือครั้งแรกเลย
อันนี้งานจริงครับ
งานจริง
ปีนี้ให้โอกาสของ วี เอ มาลงครับผม อยากฟังเสียงด้วยแหละนะ เวลาลงสนามจริงสายขวามันจะเป็นยังไงครับ กับเซตชุดแปดคูณแปดเอ้ยสิบข้างละแปด
เอ็ด
เออ ข้างละแปดนะครับ ของ วี เอ ครับ ก็มารอลุ้น แล้วก็ฟังเสียงด้วยกันครับ ที่งานลอยกระทงวัดบ้านปลายนะครับ ปีนี้ผม ให้โอกาสของ วี เอ มาลงนะ อืม
ให้โอกาส อ๋อ
เพราะว่าคนอื่นก็ไม่เคยว่าคนอื่นก็ไม่มีใครให้โอกาสเราเลย
ใช่ไม่มีใครให้โอกาสเราเลย
<laughs> ไม่มีใครให้โอกาสเราเลย
กลัว มีแต่คนกลัว
กลัวคุณนะ
เออ โจทย์เยอะโจทย์เยอะผมโจทย์เยอะ
คนอื่นไม่มีใครให้โอกาสเลย
<laughs> ลุงก็เริ่มมีโจทย์แล้วลุงอะ ไม่ไม่พูดต่อเลยพอพอพอ
ไม่ก็แล้วแต่ครับผมแล้วแต่ความชอบนะครับ ก็
วันนี้อันนี้หก
อย่างน้อยเราก็
อันนี้สี่
บางคนเขาคอมเมนต์ผมว่า อืม
สี่นั่นน่ะ
อยากให้ผมทำคลิปแบบนี้นะครับนะ
สี่
ก็
ตู้บิดปุ๊บมันจะแน่นเลย
มันก็เป็นสไตล์ของผมอยู่แล้วเนาะ
นี่เอานี้นี่นี่นี่
มันอยู่ที่ว่าเออทีมงานที่ผมเลือกใช้เขาจะใช้ system หรือว่า ตู้ลำโพงแบรนด์ไหนซะมากกว่านะครับแต่แต่ปีนี้ก็คือให้โอกาสอ่าลุงเจียงเขาได้ ได้ออกงานครับ
อันนั้นสาว
จริงๆก็คือไม่ใช่ให้โอกาสลุงเจียงเขาออกงานหรอก แต่ว่าอ่าโบตันเขา ขายชุดเก่าออกนะครับ แล้วเขาไม่ใช้ชุดนี้มันก็เลยเออเอา เราก็เลือกใช้ทีมงาน ของโบตันนะครับ ปีที่สอง เฮ้ยฝนตกหรือเปล่าวะ
ทำไม
ไม่หรอกไม่ตก
ตกไป
เนี่ย
ไม่ตก
ไม่ตู้นี้ไม่กลัวน้ำครับผม ตู้นี้ไม่กลัวน้ำ
จริงนี่มันหยดเลยดิ
เปิดในน้ำได้อะ
ฮะ
เปิดในน้ำได้ด้วย
ไปฟังในนะเปิดให้ปลาฟังบ่
เอาลงเอาลง
ใช่
ลง
สวัสดีครับ
เดี๋ยวดันนี่ไปก่อนว่ะดันนี่ฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
รอไปหลังฝนตก
เออตกไป
ฝนตกก็บอกว่าฝนตก
ตกเหรอ
เออตก
เอ้ยแต่มันไม่มืดเลยนะ
ปล่อยๆดิ
ลง
ไม่เท่าไรหรอก
เข้าไหมหนุ่ม
ลง เฮ้ยมาจริงว่ะ
ปรับปรับองศาไหมนี่
จบจริงจบจริง
ลงอีกนิดนึงลงอีกนิดนึง
ดันไปเลยดันไปเลยพอพอ
ดันไป
พี่ดีกี่ใบลุง
ที่แปดใบนะครับพี่ดิกตามตามสูตรคำนวณของไออะไรนะเขาเรียกอะไรนะผมลืมแล้วไอโปรแกรมไอ
สี่
โปรแกรมคำนวณอ่ะเออ
อ่ะ
อ่า
ผมจำชื่อไม่ได้แล้วลืมแล้ว
อันอ๋อพี่ดิกเอาก็เสียบตามองศาเลย
ใช่ใช่ครับเสียบตามองศาเลยเพราะว่ามีโปรแกรม
อันนี้ศูนย์จุดห้าอันนี้หนึ่ง
มีมีตัวโปรแกรมคำนวณตามอยู่
โอ้ ไม้ใส่ไปก่อนให้มันใส่ไปก่อนแล้วค่อยแกะ
ยก
อันนี้ศูนย์จุดห้า
มันใส่ยังไม่ได้แล้วน่ะ
ไม่รู้มันให้มันใส่ให้ได้ให้ได้ก่อน
อ่า
ก็ดันมาเนี่ยดันนี่เนี่ยมันรวมแล้ว
เองต้องมองดิ
ได้ยัง
<laughs> ทีมงาน
ตามเกิด มันโตไม่เป็น
มันไม่เคยต่อ
อืม
ทำไมอ่ะ
มันไม่เคยโต
มันไม่เคยต่อไง
เคยโตแต่มันโตไม่เป็น
แก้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 เริ่มดัน
โอ้ยฝนลงเม็ดเลยพี่น้อง
มานิดเดียว
ปล่อยๆครับผม
เอา
อันนี้หนึ่ง
วันนี้ต้อง set up ให้เสร็จหมดเนาะ
ใช่
ไอ้ข้างบนเลย
เฮ้ยไม่ใช่อันนี้อะไร
นี่ก็หกสี่ศูนย์จุดห้าหนึ่ง
หกสี่สองนี่อันนี้ก็ต้องเป็นสองนี่
อ่ะ
โอ
เออ้
ไปแล้วบัดนี้ กดเอาลงมาหน่อย
ลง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 
ถอยว่ะถอยว่ะ
เบิดหนึ่งหนึ่ง
ลงหน่อยนึง
ไม่ต้องขบวนไม่ต้องขบวนไม่ต้อง
ถอยอะไรมันต้องดันขึ้น มันต้องเอาขึ้น เอา
อ่ะ
อันนี้สองนี่ศูนย์จุดห้า
เอาปรับใหม่
นานๆได้ได้ออกออกทีครับ
หลงลืมครับ
ลงเลยครับ
หลงรู
ไม่ลง
ดันมาข้างหน้า
อ๋อ
ให้ตัวนี้มันพับเลย
เอาอีก เลยเอา
เอาเรียบร้อย
นี่เป็นหนึ่ง
หนึ่ง
แจ๋ว
เอา
เอาลงได้ไหมมันหนักไหน
เอาลง
โต๊ะยอนหน่อย
ลงหน่อย
ยอนอีก
พอ พอ ดูเอา
แสดงว่าแสดงว่าก็เริ่ม predict ตั้งแต่ใบที่สามลงมาดิ
ใช่ไอ้สี
ใบที่สี่ป่ะ
ดัน
มันมันมันมีโปรแกรมอยู่มัน
ไม่ได้
ไปอีกไปอีก
โปรแกรมมันจะบอกหมดเลย
โต๊ะไปอีกหน่อย
อืม
มันมี
นึงก่อน
อีก
โปรแกรม
อีก
พอ
ว่าที่ flybar เนี่ยเราจะแขวนรูไหน
อ่า
อ่าเราต้องแขวนรู flybar กี่ใบก่อน
หนึ่ง
กี่ใบสมมติแปดใบแปดแปดใบเราก็แล้วก็สูงกี่เมตรสมมติสูงแ
อ่า อ่า
อ่าดึงขึ้น
ปดใบลงรายละเอียดไปว่าแปดใบสูงหกเมตรอย่างเงี้
ดึงขึ้นนิดนึง
อ่า
ยสูงหกเมตรปุ๊บ
ให้มันลอยอ่ะ
เอามาเกี่ยไว้ข้างหลัง
แล้วก็กดพอนี้มันก็จะได้เป็นอันนี้มาเลยเป็นบอก
นี่แย่ลงเอ้ยแย่แย่ลง
จำนวนมาว่าเออบอกอันนี้มาว่ารูไหนแขวนไฟบาร์รูเท่าไหร่อะไรเงี้ย
อือฮะ อืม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 
ใช่
แต่ผมก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่แค่
โอ้โห ทำสายพ่วงสองเส้น
เข้าใจแต่อธิบายยังไม่ค่อยนี่เป็น
ถอดออกจากไอ้พวกนั่น
ทำไมมีพวก
โอ้เอาลุงเรือสองเอง
เหลืออะไร
สายพ่วงมา
เหลือมีอยู่
พอแล้ว นั่นแหละ
โอ้
ก็ถ้าสนใจ วี เอ ก็ติดต่อได้ที่ Facebook ลุงเจียง sound แล้วกันครับผมนะครับ
เจอแล้วนี่
ถ้าใครสนใจนะครับ อีกหนึ่งแบรนด์ครับผมนะที่ลุงเจียง เลือกเป็นตัวแทนนะครับ
อู้ดูทีพลาด
วี เอ Vision Audio ครับพี่น้องครับผมนะครับ
อะไรวะจ๊ะ
ได้จ้ะ
บิงไป มันยึดตัวไปหน่อย
ฝนตกแรงๆได้ไหมจะไล่ล้างดิล้างดิด้วย
วันที่สามวันที่สามลงลินมา อะไรลงลินไอ้วิซ่าวิชั่นลงที่ลินมา จะได้หนึ่งไม่ได้ไปถ่ายเนี่ย
ลงอะไร
ลงเครื่องเสียงลงมา
ลงเหรอ
โอ้ฝนลงเม็ดครับผมนะ
ที่หนึ่งโพสต์ว่าลินมานั่นน่ะ
ลินมา
งานลินมา
คืออะไร
งานคอนเสิร์ตเนี่ย
ทำอะไรวะ เดินไปเดิน
เป็นไงอ๋อแปดใบนี่ครอบคลุมพื้นที่ปะเนาะนี่
แค่รออยู่ข้างบนก่อน
ได้อยู่
เอาแค่ร้อยเมตรพอ
เออได้อยู่เลย
แค่ร้อยเมตรพอ
น่าจะได้ เดี๋ยวมาลองฟังเสียงกันครับ ไม่เคยเนี่ยว่าตอนนี้ก็วันๆเหมือนกันนะเนี่ย
วันวัน
ครั้งแรกวันๆเลยเนี่ย
วันวันใช่ไหมว้าวุ่นเลย
เออวันๆเลยเนี่ย มันออกมายังไงเนาะ